สวัสดีค่ะ
สมการรอคอย
กลับมาอีกแล้วกับซีรีส์ปรากฏการณ์ของดูมันดิและได้นักแสดงนำที่สุดแสนจะวิริสมาหลามาก
ๆกลับมาอีกแล้วเหมือนกันกับกากเพชรที่อยู่บนหน้า
ๆวันหน้าเพราะว่าครั้งนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series
เออกำลังจะได้ดูกันแล้ว
เราเห็นกราฟิกอ่ะขึ้นรัวๆปั๊บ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 
เออที่เป็นเมืองเมืองอ่ะ
แต่ละอันอ่ะนึกว่ากับบ้านกริฟฟินดอร์บ้านเฟเวนคอร์ซิฟลีนอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากรู้ character ของแต่ละคนว่าแต่ละบ้านจะเป็นยังไงด้วยซ้ำ
คือฉันว่าจบซีรีส์เรื่องเนี้ยพี่คนที่เขาทำกราฟิกอ่ะเขาจะมีคนหนึ่งใช่ป่ะที่เขาทำบ่อยๆอ่ะฉันว่าหุ้นขึ้น เพราะว่ารับทำของบ้านดูมันดีอ่ะ
อ่ะโปสเตอร์ที่ปล่อยมาก็คือนักแสดงคับคั่งเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าซีรีส์เรื่องนี้ Official จะเป็นยังไง
คนลุกแล้วนะคนลุกแล้วคนลุกแล้ว
ห้านาที
คนลุกแล้วคนลุกแล้ว
คุณพี่พร้อมนะ
เสียวเสียว
ขอบใจทุกท่านที่ร่วมกันในวันนี้
เออแป๊บนึง
อุ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วคิม
เสียงมันเบา
คิมเพิ่มเปิดมาก็คือแบบเป็นอันนี้เลยอะไรแล้ววังเรื่องนั้นน่ะ
ทุกท่าน
ดูก่อนรอบ
ในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคนนี่คือหลานชายของเราคณินอัศวะเทวา
คณินค
ณินเป็นเป็นหลานนะ
อืม
โอ้โห
ตึงโอ้โหส้น
ใครจะไปคิด
ดิสนีย์มาก
วันหนึ่งชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ได้มงค่ะมงสามมาแน่
เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
ว้าย
อาชาชามาเมื่อกี้
เออ
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวะเทวาทินคงมีชรัณคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
ลองรับคำสั่งฝ่าบาท
นี่อุ้ย
ผมเป็นนักกีฬาฟันดาบ
เออทีมชาติป่ะเนี้ย
Yes
นินได้แชมป์แล้วนะแต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะเพราะสำหรับชาวเอมารีนินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
อุ้ยเหมือนหนังเลย
จริง
ถ่ายสวยมาก
พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดอะไร
พระองค์
อุ้ย
โอ้ยแม่
ลงไป
อ๋อเหมือนเออเหมือนไพลอนไพลอน
การปกป้อง อุ้ย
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 นี่บอดี้
อยากโดนพี่ซีแทงมีดใจจังเลย
ที่พระเอกยิงคนค่ะอุ้ยพ่อ
ชุกมีแล้วทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อก็มีแต่จะต้องไปที่เอ็ม
อุ้ย
ฝ่าบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทินรวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินซึ่งเป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
เนี่ยอีพวกนี้ใครสักคนเนี่ย วางแผนแน่นอน
ต้องการอำนาจเหรอ
อืมอุ้ย
อุ้ยแต่ละ
โอ้โหนักแสดงครับข้างทั่วฟ้าเมืองไทย
เวลาไอ้เต้า
อัศวเทวาทิน
ชื่อโคตรเท่เลย
ของทั้งสามตระกูลคณินรามิน
อุ้ย
ว้าย
ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าว
เอวันถ้าใส่เสื้อได้นะคือแบบใช่เลย
ครั้งที่ห้า
Kiss and
จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
คือมันเร็วมากทุกคนเดี๋ยวขอ recap ทีละ
ต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเรานะ
สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบ
สิต่อโอเค
โอ้ย
ลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
อื
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันพระราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
พอก็ต้องไอ้นี่ยังต้องมาลงแข่งอีกเนาะ
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน
อุ้ยบูดี
ซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน
คณิน
คณินได้ไหมคะ
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาทินชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
ถูก ใช้อำนาจในทางที่ดี
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียวหลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิงหวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ว้าย
สุดจะเป็นใหญ่ที่สุด
อย่าบอกนะ
ลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลี
จี แอล
ตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีกหนทาง
ใต้ฟ้ามายัง
เข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี
คนดูแล
อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
โอ้
ยิงไปเลยค่ะว้าย
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันเรารีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
มากันหมดเลย
ของมีนานะ
คุณพ่อคุณแม่
เจ้ามหาชีวิตเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจใคร
เท่าสารพัดพิษอุ้ย น้ำฝนกรด
ไม่รู้ใช่ไหมผมเป็นใครอะ
เจเจเน็ตเอ้ยเน็ต
นานนานนาน
มีหน้าที่ทำอะไร
อุ้ยผ้าแดงกอยใจ
มาลงโทษเอาความจริงมา
ทีนี้โอเมื่อกี้ซีนที่เราคอยนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
พี่ตาย
มาหมดเลย
ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหาก
มีการประท้วงด้วยนะครับ
เอาหนีเลยค่ะว้าย
พาผมกลับมาเนี่ย
ให้อุ้ยไปถ่ายไหนกันนะ
เขาหนีมาเมืองไทยเว้ย
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใด
เมื่อกี้วิ่งจตุจักรนะ
ขออภัยล่วงหน้า
ว้าย
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
The Next Prince นี่
โอ้โห คนลุกแล้วดูดิ
อืม
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
ท้าทาย
อืม
ก็จะใกล้แบบนี้
มันฮอปมันฮอปมันฮอป
ใครจะทำไม ไป กลับห้องกันดีกว่า
ใช้อำนาจในทางมิชอบนะเพคะ
เอลซ่าเอลซ่า
เออ ยังไง
เริ่มสามพฤษภาคมนี้สามทุ่มครึ่ง
อักษวะอะไรนะ
ไม่ใช่อัศวะด้วยนะ
อะไรนะชื่อชื่อจริงๆชื่ออะไรนะ
คุณคณิน
คณินเขาอยู่กับบริการแล้วเขาก็จะ feeling แบบอยากอยู่กับเธอทั้งวันเลยฉันกำลัง introvert
พูดตรงๆเลยนะเอาความรู้สึกแรกใช่ไหม
เอา Data เยอะมากเป็น trailer ที่ให้ Data และให้ให้ความรู้สึกว่าสิ่งนี้เราต้องรู้เพื่อที่จะเตรียมตัวในการที่จะรับชม อี พี หนึ่ง
อืม
มันมีทั้งชื่อมันมีทั้งตำแหน่งมันมีทั้งว่าใครเป็นใครเออ
แต่จับใจความได้ด้วยความที่ต้องลงแข่งขัน
เธอลงแข่งขันด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขา
อ๋อ
ลงแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าชายคนต่อไปเออ
เออ
The Next Prince ก็คือตามชื่อเลย
ถ้าเธอลงเป็น princess เลยค่ะ
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วม
อันนี้ก็เลย เมืองเนี้ยมันมันดูมีความยิ่งใหญ่นะมันมีถนนตัดผ่าน
แกก็เคยดูดิสนีย์อ่ะล่าสุดดูดิสนีย์เลย
อืม และฉันเห็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือถนนกับการเข้าไปในวังเนี่ยมันต้องผ่าป่าเข้าไปนะ
อืม
มีมีมีป่ากัน
อันนี้คือวังใช่ไหม
ใช่นี่คือวัง
วัง
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน
นี่ มีข่าวดีจะมาบอกกล่าวทุกคนอัศวะเดวาทิน
เทวาทินอ่า
อ่า
เทวาทิน
เทวา เฟลอร์นะคะ
ใครจะไปคิด
โอ้โห
ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
สังเกตปะ จะมีคนที่โค้งกับคนที่ไม่โค้งเขาอาจจะแบบว่าเป็นยศใหญ่เหมือนกันเลยไม่โค้ง
ก็วันก่อน ว่าวันหนึ่ง
อ๋อ
นี
โอเค่โอเค
จะมีคนที่โค้งกับคนที่ไม่โค้งคนที่ไม่โค้งเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวเมืองใหญ่ปะน่าจะเป็นแบบ
อืมเป็นเป็นลูกเขาเรียกว่า
นี่นี่คนนี้อีกคนหนึ่ง
feel อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
หัวหน้าเมือง
ที่เคยที่เขาจะนั่งเก้าอี้กันอ่ะทุกคนอ้าวแต่คริสก็ก้มนะคิด
ใช่ใช่ใช่ ก็อันนี้อาจจะเป็นองค์รัชทายาทเฉยๆปะ
อ๋อเป็นลูกอืม
เออเป็นลูกวังเนี่ยน่าจะเป็นวังกลางเพราะเป็นวังที่มีสี่สี่ตรา
อืม อ๋อโอ้นี่ไงตาแต่ว่าก็คือจิมมี่ก็คือเป็นรัชยาเหมือนกันกับคริสใช่ไหมเพราะว่าผู้ชายผู้ผู้ใหญ่ก็จะมีสี่คน
มันเหมือนกับแม่หยวปะที่เราจะมีสี่
สี่เมือง ทิศ
ทิศเสร็จปั๊บทิศไหนที่จะได้เป็น
อืม
prince คนต่อไปอ่ะเออ
ก็วันก่อน
มงอุ้ยเพชรแท้
เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
เพิ่งชาชาปะ
ไม่ใช่ชื่อชาชา
ธรรมดาอยู่เลย
ชื่ออะไรนะน้องเนี่ยน้องน้องอินไซต์อะที่เคยมาโปรโมทบ้านเราอะ
ธรรมดาอยู่เลย
อืม
เนี่ย
ลิสลิซ่า
ลิซ่าน้องช่วงน้องช่วงแต่ดูเป็นแบบเอ็กซ์ต้าดูเป็นอินเตอร์หมดเลยปะ
อินเตอร์ทุกคน
การตามหาท่านชายคนหนึ่งทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินคง
เพื่อนนางหล่อนะเมื่อกี้
เขาบอกว่าเจ้าชายที่สับสนแปลว่า
มีชรันคนเดียวที่ปางขวางอะไรไว้ได้
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
ไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ นี่นักกีฬาฟันดาบเรื่องกีฬาเป็นนักกีฬาแข่งรถ
ไม่คือคุณหนูหนีมาเหรอ
นินได้แชมป์แล้วนะแต่อย่าเพิ่งได้ใจ
ฉันว่ามันเป็น feel เหมือนอันนี้ปะ เคยดูเจ้าชายส้มหล่นปะของเกาหลีอะที่แบบครอบครัวมันมีอันตรายอะ ตระกูลก็เลยส่งให้ไปไปอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
คือมาใช้เป็นสามัญชนตอน
อยู่ที่เมืองไทย
อ่าฮะ
ก่อนแล้วก็เหมือนกับต้องมาตามหาที่เมืองไทยพากลับตัวไปเพราะว่าเนี่ยจะต้องหาคนรัชทายาทปะ
อืมพอเปิดเมื่อกี้ก็
เพราะสำหรับชาวเอมาลี
เป็นชาววัง
เอมารี
นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
นี่คนนี้หล่อ
ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
อืม
ท่านชายคณิน
ท่านชายคณิน
พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดอะไร
ว้าย พี่แทง
อุ๊ฟ การปกป้ององค์รัชทายาทคนใหม่
โอ้
โอ้
พี่พระเอกของเรานะฮะ
นี่พี่เท่งพี่เท่งโอ้ยแต่ละ
พี่แทงครับพี่เท่ง
ทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อก็มีแต่จะต้องไปที่เอ็มมา
เออใส่เท่มาก
ต้องกลับไปรักษา
เขายงเขาใหญ่สุด
รวมถึงเพื่อน
อุ้ยไม่คนที่ยืนก็เป็นดาราใหญ่นะ ข้างๆซ้ายขวา
นักแสดงแต่ละคนดูดีมาก
เอ้าโอมเป็นคนบริการของจิมมี่
ชีวิตคนถัดไป
เจ้ามหาชีวิต น่าจะหมายถึงเจ้ามหาชีวิตขององค์ต่อไป นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
คณิน
เปิดตัวครั้งแรก
เทวาทิน
ที่ทุกคนได้เห็น
ชิงตำอ๋อชิงตำแหน่ง
รามินและเอวา ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าวการแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
สามคนต้องมาแข่งกัน
อัศวะเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษ
ทุกคนคิดว่า
ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษว่าเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ที่ไทย
เขารู้
เป็น เป็นอังกฤษ
อ๋อเขาไปอยู่กัน
อังกฤษ
เออก็บ้านบ้านก็ดูเป็น feel แบบไอ้นี่อยู่
แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้มาเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเหมือนมาอยู่ไทยอาจจะอยู่ที่อังกฤษ
อ่าอยู่อังกฤษ
หลานจะลงแข่งในราชประเพณีในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
กลายเป็นแข่งสาม ตอนแรกนึกว่าจะแข่งสอง
ราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
อืมจับจับ
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน
จบหน้าที่
หน้าที่ของคณิน
เกิดมามีแค่นี้
รักคณิน
คณินอัศวเทวาทิน
ให้ช็อกโกแลต
พิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
ปลายฟ้าเนี่ยน่าจะมีบทบาทอะไรกับ องค์หญิงคริส เขามีความรู้สึกเหมือนกับดูตอนนี้ต่ำใจหน่อยปะอืม
แค่ซีนเดียว
สีหน้าแววตา
แค่งงว่ามันคิดไปไกลถึงขนาดนั้นได้ยังไง
ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
อ๋อนี่ต้องแบบได้เป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
การตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีกหนทาง
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
เวอร์มายิงฟินิกซ์
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันเรารีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
อัศวเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัด
งง
อย่าได้ไว้ใจไป
นี่ แกว่าใครร้าย
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
เจ
อันเนี้ยคือเป็นองค์ชายที่ไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้วไปรักสามัญชน
เมื่อกี้พูดเจป่ะในฟังใหม่ดิ
เออเจ
เจ
ไหมว่าผมเป็นใคร
ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าในโปสเตอร์อะชุดของเจเจอะเพิ่งสังเกตว่าชุดเจเจจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้แต่งชุดในวัง แสดงว่ามีแบบไปเรียนเมืองนอกแล้วก็รักรักสามัญชนเหมือนกันแต่ว่าเขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเจไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคนนี้คือเจ้าชาย
ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
อุ้ยนี่ไงอุ้ยแต่ทำไมเป็นบริการแล้วถึงมานั่งบนบนโต๊ะเดียวกับ
นี่ เอาอีดอกนั่งไม่ได้เลย เขามันเป็นเวลาส่วนตัวอันนี้เขาแอบ
นี่แสดงว่าแอบแซบกันหรือเปล่าคุณผู้ชม
สวยมาก
เออ
หล่อมาก
ไม่รู้ บอกว่าตัวเองเป็นของ
อาลาลาแอนวิส
มีหน้าที่ทำอะไร
อันเนี้ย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 
อันนี้ในไพลอตครั้งนี้แล้ว
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษเอาความจริงมาให้ได้
อีกแล้วว่ารถจะคว่ำอีกแล้วปะเนี่ย
งานจบการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
นี่ต่างประเทศต่างประเทศ
ใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ยะค่ะ
เออไม่ต้องขอดูว่าเขาประท้วงกันเรื่องอะไร
ใช้เวลา
ใต้ฝุ่นมีฝุ่นเลย
ฝุ่นเหรอฝุ่นอะไรอะ
เออพี เอ็ม ปะ
อากาศที่สะอาดคือชีวิตของเราอ๋อ
นี่ไงเอาอากาศคืนมา
หรือว่ามีปัญหาอะไรวะเมื่อกี้มีฝนด้วยนะแล้วพี่ซีมองไปที่ฝนหรือว่ามันเป็นแบบ
ใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ยะค่ะ คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ย
อืมบินข้ามฟ้า
แล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
เมื่อกี้น่าจะไทยเนาะ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย
อืม
โอ้โหอาจมีสิ่งใดก้าวล่วง ต้องขออภัยด้วยนะพี่คะ
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
นี่ แต่อยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆฉันเขาถึงอยากเป็น เจ้าชายคนต่อไป
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัว
เพราะว่าหรือว่าเพราะว่าเขาเพราะถ้าเขามีอำนาจเขาจะสามารถที่จะช่วยพ่อเขาได้ป่ะหรือว่าสืบหาว่าใครเป็นคนใครเป็นคนที่จะทำลายพ่อเขาเพราะตอนแรกเขาดูเหมือนไม่ค่อยอยากแข่งใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
แค่นั้นแหละบงการใครเป็นคนทำเรื่องใคร เป็นคน ทำ ใครมันเป็นคงทำ
นี่เริ่มสามพฤษภาคมนี้นะคะสามทุ่มครึ่งทางช่องวันแล้วก็รับชมย้อนหลังบน uncut version ที่ไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ช่วงชิงอำนาจอ่ะหมายถึงว่ามันบทมันน่าจะเข้มข้นมากๆแล้วแบบมันต้องพีกอะตอนหลังๆอะแล้วก็รอดูว่าเคมีกันแบบบริการเขาจะปกป้องกันยังไงในแบบสถานการณ์ที่ต้องหนีอะ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นฉากแบบนิดเดียวจริงๆที่วิ่ง แล้วก็ตัวละครบางตัวที่แบบโผล่มาเรายังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเนื้อเรื่อง
อ่า
เออนี่ลุ้นในเจเจว่าจะมามีส่วนประสานอะไรกันเรื่องนี้อืม
อ่า นี่มีความรู้สึกว่ามันมีความแบบในเรื่องของแบบชนชั้นอะไรอย่างงี้ปะความแตกต่างของสามัญชน ในความแตกต่างระหว่างเจ้านายกับ บอดี้การ์ดอะไรอย่างงี้แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสลับกันปะตอนนี้เฮียคือนูนิว กับเฮียเฮียเขาจะดูแบบรวยอีกใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็น feel แบบว่า สลับกันให้เฮียกลายมาเป็นแบบ <laughs> บอดี้การ์ดแทนแล้วให้นูนิวเป็น feel แบบเออองค์รัชทายาทอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าดูแล้วก็ฉากเฉิกแบบทุกอย่างมันทำออกมาดูแบบเวอร์วังแต่นี่ไม่รู้นะนี่ไม่ได้เป็นแฟนนิยายนี่มีความรู้สึกว่าตอนแรกคาดหวังว่ามันจะมีความแฟนตาซีหรือเปล่าดูดูแล้วมันรู้สึกแบบมันต้องมีกลิ่น
อืม
magic ออกมานิดนึงอ่ะใครดู trailer นี้เรารู้สึกไงบ้างก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มี uncut version ด้วยนะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ